ยาบ้าได้แล้วนะคะ ทางจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ได้มีการจับยาไอซ์จำนวน สองร้อย กิโลกรัมค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่ สามสองเจ็ด ปราบปรามขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงรายสกัดไอซ์ได้ สองร้อย กิโลกรัม ภาพจับกล้องหน้ารถของตำรวจตชดสามสองเจ็ด ที่ไล่ล่ารถยนต์กระบะสีเทาดำที่ขับหลบหนีจากด่านมาถึงหน้าวัดแม่คำ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายโดยรถคันดังกล่าวเกิดเสียหลักพลิกคว่ำหน้าโรงเรียนบ้านสันกอง คนขับและผู้โดยสารกระโดดหลบกระโดดลบกระโดดหลบหนีออกจากรถนะคะ แต่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้หนึ่งราย ทราบชื่อต่อมาคือนายจะอือ แต่ว่าได้รับบาดเจ็บ จึงนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนอีกหนึ่งรายเจ้าหน้าที่ทราบตัวแล้วกำลังติดตามจับกุม
จากการตรวจสอบรถคันดังกล่าว พบกระสอบฟางสีรุ้งจำนวน สิบ กระสอบภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทที่ หนึ่ง หรือว่ายาไอซ์นะครับน้ำหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัม จึงยึดไว้เป็นของกลาง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองร้อยตระเวนชายแดนที่ สามสองเจ็ด ได้รับรายงานว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ โดยใช้เส้นทางป่าเมี่ยงแม่จันผ่านรถยนต์กระบะสีเทาดำจึงวางแผนสกัดกั้น โดยเจ้าหน้าที่พบรถเป้าหมายและขอตรวจค้น แต่ว่าผู้ขับขี่นั้นได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนี เจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้และขับรถไล่ล่านะครับ ติดตามจนสามารถสกัดกั้นของกลางและจับกุมผู้ก่อเหตุได้หนึ่งรายในครั้งนี้ครับ